อยู่เฉยๆก็ไม่มีใครว่า แต่คำพูดและวาจาดันเรียกมาทามาหาตัวเองถ้าอย่างนั้นเลยฮะ เพราะว่าล่าสุดครับมิเคลอันโตนิโอกองหน้าตัวถึกและบึกบืนครับนับว่าเป็นนักเตะที่มีจิตใจกล้าหาญเหนือใครๆเมื่อกล้าเอ่ยปากแช่งให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในซีซั่นนี้ครับเรียกได้ว่าพร้อมเปิดลานจอดรถทัวร์ใครจะเข้ามาทัวร์จัดมาเลยพอหลังจากนี้ครับเขาจะต้องเจอกับมวลมหาประชาชนจากสาวกเดอะคอปเข้ามาถาโถมแบบไม่หยุดยั้งซึ่งปกติแล้วครับการเกลียดกันแบบเข้าไส้เนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปเช่นเคยเป็นทีมคู่อริกันมาก่อนซัดกันดุเดือดแบบดาร์บี้แมตช์อารมณ์เหมือนลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันที่เคยมีริชาร์ลิซอนเป็นตัวแท้งพร้อมบวกตลอดเวลาหรือจะเป็นบรรดาผู้กูรูครับที่มักจะวิจารณ์อะไรที่แบบไม่เข้าหูมากกว่าแต่กับมิเคลอันโตนิโอเนี่ยเขาคือนักเตะเวสต์แฮมครับไม่ได้มีความรู้สึกเกลียดลิเวอร์พูลมาแต่ชาติปางก่อนแต่อย่างใดดังนั้นครับทำไมอันโตนิโอถึงไม่ชอบแฟนบอลหงแดงและทำไมสาวกเดอะคอปก็ตั้งตัวขอเป็นศัตรูกับนักเตะรายนี้ไปตลอดชีวิตครับเดี๋ยวรายการข่าวนี้พี่เคลียร์ by เคลียร์เมนครับจะพาไปย้อนไทม์ไลน์กันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นแน่
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่ง Clear Men สูตรใหม่ สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
ขอเริ่มเคลียร์ให้เข้าใจก่อนเลยครับว่าแฟนลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นคนเริ่มเรื่องนี้ก่อนแต่เป็นอันโตนิโอฮะที่เป็นตัวเปิดครับเรียกแขกจากสาวกเดอะคอปด้วยการประกาศกร้าวผ่านรายการฟุตบอลเลือกฟุตบอลครับทางพอดแคสต์ด้วยความที่เชื่อมั่นว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะจบอันดับได้เหนือกว่าลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนและจะบุกไปชนะหงแดงถึงแอนฟิลด์ด้วยซึ่งอันโตนิโอครับได้เปิดใจถึงความมั่นใจครั้งนี้ไว้ว่าผมสนับสนุนให้ตัวเองมีอันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลนะคุณรู้อะไรไหมผมคิดว่าพวกเราจะจบอันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ผมดูเกมที่วูฟพบกับลิเวอร์พูลเพราะมันเป็นเกมก่อนที่จะมาเจอกับทีมเราซึ่งวูฟควรจะมีแต้มนะเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างน้อยดังนั้นเราได้เจอกับพวกเขาสุดสัปดาห์นี้เราจะจัดการพวกเขาเชือดคอพวกเขาเองเมื่ออันโตนิโอพูดไปแบบนั้นครับและเรื่องเราได้ไปสู่หูของเราเดอะคอปครับแบบนี้ก็เป็นชนวนเรียกทัวร์แบบจัดหนักทันทีเพราะแฟนๆลิเวอร์พูลมองว่าเฮ้ยเอ็งเป็นใครทำไมถึงแสดงความมั่นหน้ามั่นโหนกขนาดนี้เพราะนับตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเป็นเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเวสต์แฮมไม่เคยจบอันดับดีกว่าลิเวอร์พูลเลยสักซีซั่นเดียวครับซึ่งอันโตนิโอฮะคงมั่นใจว่าเวสต์แฮมเนี่ยจะฟอร์มแล่นฉิวต่อให้ไม่มีเดแคนไลท์อีกแล้วเพราะช่วงนั้นครับขุนค้อนออกสตาร์ทช่วงต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมโดยพวกเขานะฮะคว้าชัยชนะได้สามเกมเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งแมตช์เท่านั้นครับพุ่งมาอยู่อันดับหกของตารางครับตามหลังลิเวอร์พูลที่ตอนนั้นอยู่อันดับสามแค่สามคะแนนเท่านั้นสุดท้ายฮะอันโตนิโอจัดให้ครับทัวร์มาลงถึงบ้านครับยับเยินเพราะนอกจากจะปากแซบแล้วครับฝั่งขุนค้อนฮะดันบุกไปแพ้หงแดงแบบหมดสภาพหนึ่งประตูต่อสามโหโดนตบหน้าดังบับเลยฮะหลังจากนั้นครับอันโตนิโอก็ยอมรับว่ารู้สึกอายเหมือนกันกับคำพูดวันนั้นและทุกวันนี้เนี่ยยังคงโดนแฟนบอลลิเวอร์พูลส่งข้อความตามรังควานไม่เลิกแต่อันโตนิโอก็ไม่ได้แคร์อะไรและยืนยันว่าจะทำการฟันธงลงสกอร์เหมือนเดิมแม้จะต้องเจอกับทัวร์จากทีมคู่แข่งก็ตาม แต่แทนที่ครับจะอยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้เรื่องมันเงียบครับไม่ยอมตอบโต้แล้วก็อยู่เฉยๆดีกว่าต่างคนต่างเล่นแยกย้ายกันทำหน้าที่แต่เจ้าตัวครับดันเอาน้ำมันไปราดบนกองไฟเพราะเขาได้จุดประเด็นที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ครับดันไปจี้ปมเรื่องการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์คนสำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลโดยเชื่อว่าบางโมเนี่ยอยากจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลจะแย่อยู่แล้วตัวสั่นเลยหลังมีข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียยื่นเข้ามาในระดับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ครับแต่สาเหตุที่ไม่ย้ายอันโตนิโอเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นคนรั้งตัวเอาไว้คือถ้าเป็นบอร์ดบริหารพูดหรือเอเย่นต์นักเตะพูดครับทัวร์ก็อาจไม่ลงนะฮะแต่นี่คุณเป็นใครครับทีมเดียวกันก็ไม่ใช่คนบ้านเดียวกันก็ยังไม่ใช่ดังนั้นจะมาจุ้นจ้านเรื่องของชาวบ้านทำไมคราวนี้ครับแฟนบอลหงแดงก็เลยตามซ้ำตามด่าอันโตนิโออีกระลอกเพราะสุดท้ายแล้วโมซาลาห์ยังอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปเหมือนเดิมและตอนนี้ครับบังโมก็เป็น key man สำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลกำลังลุ้นสี่แชมป์อย่างไรก็ตามครับอันโตนิโอยังไม่เข็ดหลาบฮะและคงยังไม่รู้ถึงฤทธิ์เดชของพี่ๆเดอะคอปมากนักว่าถ้าโดนทีเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหนก็เลยเปิดประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ครับไม่มีเหตุผลหรือความคิดเห็นส่วนตัวแต่มันเป็นความหัวร้อนและอารมณ์โกรธล้วนๆโดยถึงขั้นฟาดงวงฟาดงาแช่งให้ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกถ้าอย่างนั้นครับเขาเป็นจ่าฝูงอยู่นะซึ่งอันโตนิโอครับใช้ช่องทางเดิมพูดผ่านรายการฟุตบอลเลิกฟุตบอลทางพอดแคสต์ครับซึ่งเขาระบุว่าผมเนี่ยไม่อยากให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกเลยเพราะพวกแฟนบอลพวกเขาอ่ะยังส่งข้อความมาหาผมอยู่เลยฉะนั้นนะฟังนะไปไกลๆไปให้พ้นเลยและขอพูดจากใจผมไม่ต้องการเห็นลิเวอร์พูลได้แชมป์คือจะเป็นใครก็ได้อะอาร์เซนอลหรือแมนซิตี้ก็ได้ไม่เอาลิเวอร์พูลเป็นบทสัมภาษณ์ที่โคตรแซ่บครับสำหรับอันโตนิโอนะฮะซึ่งเขาคงตระหนักแล้วว่าสิ่งที่เขาพูดออกไปจะต้องเจอกับแรงกระแทกมากแค่ไหนเพราะการที่เขาตั้งตัวเป็นศัตรูกับพวกพี่ๆแบบนี้มันสามารถเคลียร์แบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยว่าต่อจากนี้อันโตนิโอกับแฟนบอลลิเวอร์พูลจะไม่มีวันญาติดีกันอีกแล้วครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่อันโตนิโอได้เคลียร์แผลในใจออกมาเนี่ยมันจะสำเร็จลุล่วงหรือไม่เพราะทุกสิ่งที่เขาทำนายไว้ก่อนหน้านี้มันตรงข้ามหมดเลยครับโอกาสจบเหนือกว่าลิเวอร์พูลก็ยากแล้วคงเป็นไปไม่ได้นอกจากเวสต์แฮมจะพลิกเป็นแชมป์ส่วนซาร่าครับก็มีวี่แววว่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในซีซั่นหน้าส่วนเรื่องแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงมีระยะเวลาอีกสี่เดือนให้ลุ้นกันครับซึ่งก็ต้องดูว่าสิ่งที่อันโตนิโอพูดเนี่ยมันจะผิดอีกหรือไม่คิดดูฮะว่าถ้าสุดท้ายลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ลีกขึ้นมาจริงๆเฮ้ยอันโตนิโอคงคงต้องมีใครไม่อายผมอายบ้างนะฮะคงคงซุดนะฮะอาจจะมุดแผ่นดินหนีไปเลยก็ได้ครับที่อันนี้ไปไปจี้ปลั๊กไฟและนี่ครับคือเรื่องราวที่ว่าทำไมอันโตนิโอถึงแช่งให้ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกส่วนครั้งหน้าครับพวกเราจะมาเคลียร์เรื่องไหนหรือมีข่าวไหนที่คุณอยากให้เราเคลียร์ครับก็รอติดตามกันได้เลยในรายการข่าวนี้พี่เคลียร์ by เคลียร์เมนครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่ง Clear Men สูตรใหม่ สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่